สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปดีๆที่จะทำให้คุณรู้มากขึ้นและเติบโตทางความคิดและจิตวิญญาณสำหรับวันนี้เป็นเรื่องของ คุณสามารถเข้าถึงทุกสิ่งในจักรวาลเมื่อหัวใจคุณตื่นรู้ เมื่อหัวใจของคุณตื่นรู้เป็นเหมือนการเปิดประตูสู่พลังงานที่ยิ่งใหญ่ ที่แผ่ขยายอยู่รอบตัวเราเป็นการเชื่อมต่อกับแหล่งวงพลังงานของจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด นึกภาพว่าคุณกำลังอยู่ในห้องมืดที่คุณไม่เคยเห็นสิ่งรอบตัวเลยเมื่อคุณตื่นรู้ มันเหมือนมีแสงสว่างที่ค่อยๆส่องเข้ามา ทำให้คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณอย่างชัดเจน โลกที่เคยเป็นเพียงความมืดกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยสีสัน และรายละเอียดที่น่าหลงใหล คุณเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทางกายภาพ แต่เป็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งไปถึงจิตวิญญาณ ลองนึกถึงวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ คุณเริ่มต้นด้วยความเงียบสงบหายใจลึกๆ และรู้สึกถึงลมหายใจที่ไหลเข้าและออกเหมือนกับว่าคุณกำลังรับพลังงานบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายและจิตใจ ในขณะนั้นคุณไม่ได้เพียงแค่หายใจ คุณกำลังสื่อสารกับจักรวาลผ่านการหายใจ คุณเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานที่ไม่สิ้นสุดเหมือนต้นไม้ที่รับแสงแดดและน้ำเพื่อเจริญเติบโต คุณก็รับพลังงานที่ดีและบริสุทธิ์เพื่อเพิ่มพลังให้กับจิตใจและหัวใจของคุณ การหายใจในลักษณะนี้ไม่ใช่แค่การเติมออกซิเจนให้ร่างกายแต่มันเป็นการเติมพลังให้กับจิตวิญญาณของคุณ ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาและเปลี่ยนไปด้วยความสุข สมาธิการเปิดรับพลังงานและเชื่อมโยงกับจักรวาล หัวใจที่ตื่นรู้เหมือนมีสัญญาณเตือนพิเศษ คุณเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน ทั้งในตัวเองและในคนรอบข้าง คุณอาจพบว่ามีโอกาสที่คุณไม่เคยมองเห็นเลยอยู่ใกล้ๆคุณมาตลอด การทำสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีที่หัวใจของเรา สามารถตื่นรู้ได้ในระหว่างการนั่งสมาธิ คุณสงบและหยุดยั้งความวุ่นวายทางความคิดรู้สึกถึงพลังงานไหลผ่านร่างกาย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นแค่ร่างกายทางกายภาพแต่เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานที่กว้างใหญ่ไม่มีขอบเขต การทำสมาธิช่วยให้คุณเปิดรับสิ่งใหม่ และรับรู้ถึงความจริงที่ลึกซึ้งกว่าความคิดที่คอยวงเวียนอยู่ในใจ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในโลกนี้ แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่กว้างใหญ่และเชื่อมโยงกันทั้งหมด การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันเช่น เมื่อคุณออกไปเดินเล่นในสวน คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นความงดงามของธรรมชาติที่คุณเคยมองข้าม ความเงียบสงบของลมที่พัดผ่านใบไม้เสียงนกร้อง หรือแสงแดดที่ส่องผ่านใบไม้ มันเหมือนเป็นบทสนทนาที่คุณมีกับจักรวาลทุกครั้งที่คุณสัมผัสสิ่งเหล่านี้ หัวใจของคุณก็เปิดกว้างและรับรู้ถึงการเชื่อมต่อกับทุกสิ่งรอบตัว คุณจะพบว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพลังงานของจักรวาล และทุกสิ่งเริ่มมีความหมายลึกซึ้งมากขึ้น การที่คุณหยุดและสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกสงบแต่ยังทำให้คุณรู้สึกมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า มันทำให้คุณเข้าใจว่าทุกอย่างในจักรวาลล้วนมีความสัมพันธ์กัน และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น ขอเล่าเรื่องหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น วันหนึ่งมีชายชื่ออนันต์เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก และมักจะรู้สึกเครียดอยู่เสมอ เขามีงานที่ต้องทำมากมาย และความรับผิดชอบที่ถาโถมเข้ามาทำให้อนันต์รู้สึกหมดแรงและหมดความหวัง วันหนึ่งอนันต์ตัดสินใจไปเยี่ยมเยียนหมู่บ้านชนบทที่เขาเคยไปเมื่อตอนเด็กๆ ซึ่งเป็นที่ที่มีทุ่งนาและสวนผลไม้ที่กว้างใหญ่ เขาจำได้ว่าที่นั่นเป็นสถานที่ที่เขาเคยรู้สึกสงบ และมีความสุขในวัยเด็ก และเขาหวังว่าการกลับไปที่นั่นจะช่วยให้เขาพบความสงบในใจอีกครั้ง เช้าวันแรกที่เขามาถึงอนันต์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงนกร้องและกลิ่นของต้นไม้ที่ลอยมาตามลม เขาออกไปเดินเล่นในทุ่งนาที่เต็มไปด้วยความเขียวขจีเขาตัดสินใจนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่และหายใจลึกๆ เขาปล่อยให้ความคิดทุกอย่างไหลผ่านไปโดยไม่ยึดติด และในขณะที่เขาหายใจเขาเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆเข้ามาแทนที่ความเครียด อนันต์สังเกตเห็นสิ่งรอบตัวที่เขาไม่เคยใส่ใจมาก่อนใบไม้ที่ลู่ลมเสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กๆใกล้ๆหรือแม้แต่แสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านใบไม้และทิ้งลวดลายสวยงามบนพื้นดิน เขารู้สึกเหมือนกำลังเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมรอบตัว ความเครียดที่เคยมีค่อยๆจางหายไปเขารู้สึกเบาสบายและเต็มไปด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ หลังจากการใช้เวลาอยู่ในธรรมชาติและสงบจิตใจ อนันต์เริ่มตระหนักว่าเขาไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับความเครียดและแรงกดดันในชีวิตจนมากเกินไป การได้สัมผัสธรรมชาติและการหายใจอย่างมีสติช่วยให้เขาเชื่อมต่อกับพลังงานที่แท้จริงภายในตัวเอง เขารู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับจักรวาลและเข้าใจว่าความสงบสุขไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเราปล่อยวางและเปิดใจรับพลังงานที่ดีเข้ามา อนันต์รู้สึกว่าการเชื่อมต่อกับธรรมชาติทำให้เขามองเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในทุกๆสิ่ง แม้กระทั่งในความเงียบและความเรียบง่าย การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของอนันต์ หลังจากกลับมาจากหมู่บ้าน อนันต์พบว่าตัวเองมีมุมมองใหม่ในการทำงานและการใช้ชีวิต เขาเริ่มให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การใช้เวลาในธรรมชาติ และการฝึกสมาธิ เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและการตัดสินใจ เช่นการเลือกที่จะแสดงความเมตตาต่อเพื่อนร่วมงาน และการมองหาความสุขในสิ่งเล็กๆรอบตัว อนันต์พบว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยโอกาสและความสมบูรณ์มากขึ้น หัวใจที่ตื่นรู้ทำให้เขาเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นผลจากการเชื่อมโยงพลังงานกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง เขาเริ่มมองเห็นความสำคัญของการเชื่อมโยงและการให้ การที่เขาแสดงความเมตตาและแบ่งปันความสุขกับผู้อื่น ทำให้เขาได้รับพลังงานที่ดีและความสุขกลับมาหาตัวเอง พลังของหัวใจที่ตื่นรู้ หัวใจที่ตื่นรู้ช่วยให้คุณมองเห็นความจริงในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือความฝัน คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันหมดพลังงานที่คุณส่งออกไปจะกลับมาหาคุณทุกความคิดทุกการกระทำมีผลกระทบต่อจักรวาล และจักรวาลจะตอบสนองในลักษณะที่สอดคล้องกับพลังงานที่คุณส่งออกไป การตื่นรู้ของหัวใจทำให้คุณตระหนักถึงพลังที่คุณมีในการสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเอง และทำให้คุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณและคนรอบข้างได้ ในชีวิตประจำวันการตื่นรู้ของหัวใจ อาจทำให้คุณเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและการตัดสินใจเช่น การเลือกที่จะแสดงความรักและความเมตตาต่อคนรอบข้าง คุณเริ่มมองเห็นว่าการช่วยเหลือผู้อื่นและการให้ เป็นการเชื่อมโยงพลังงานที่ดี คุณจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสและความสมบูรณ์ การตื่นรู้ทำให้คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นผลจากการเชื่อมโยงพลังงานกับจักรวาลอย่างลึกซึ้ง คุณอาจพบว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่ใหญ่โต แต่กลับมาจากสิ่งเล็กๆที่คุณสามารถสร้างสรรค์และแบ่งปันกับผู้อื่น การแสดงความรักความเมตตา และการให้จะเป็นตัวเชื่อมโยงคุณกับพลังงานที่ดีและความสุขที่แท้จริง หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถแบ่งปันผู้อื่นให้ทราบความรู้นี้ และสามารถกดติดตาม กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสิ่งดีๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ